สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ มาถึงแล้ววัด บ้านไผ่ตำบลบ้านไผ่ ครับ ง่อยพอได้ปนอยู่ เฮ้อ อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ ยินดีน้ำพี่น้องผู้ถือหวยร้อยเบอร์นอมือนี่นอ โลกใบนี้เป็นสีชมพู
ยิ้มปุ้ย ยิ้มปุ้ยยิ้มปุ้ย
ครับเอา
มันหน่อยเสียงดังกว่าหมู่
ฮะ
คนหน่อยเสียงดังกว่าหมู่
ถือเพราะวันถือเป็นล้านบ่ได้เลยในห้อง เอาถึง20 บาทก็ดีใจได้ว่าถ้าถือเลขมา
เอามันไม่ได้ถือกันง่ายๆเด้อค่ะมันไม่ได้ถือกัน่ง่ายๆได้20
แม น
บาทกับห้อง ดังว่าสั่นนอ
เลขเป็นร้อยตัวเพิ่นคือบอกว่า72ซั่นเด้
เออเอ้าแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ป้านบ่เห็นหน้าเห็นหนวด
ขนมน้องเรียบน้องเรียบเฮ็ดขนมมาขาย
โอ้ เวทีกำลังสิแล้ว เขาเคยมาแล้ววะติ
นั่งแม่อยู่บ้านไทยตอนนี้ แม่อยู่บ้านไทย
เราเคยมา
บ่เขามาเบิดทุกคน
ไม่รู้
มาขายของ
ฮัลโหลวันนี้แม่ดมอยู่บ้านหลังนี้นะ
แล้วหนูล่ะ
สวัสดีครับที่รัก
ของเธอมันก็ดีกว่าฉันอยู่แล้วแหละฉันเฝ้าบ้านให้เธอ
สวัสดีครับที่รัก
ของเธออยู่สวัสดีค่ะ
ครับ
ของเธออยู่ไหน
ของเธออยู่ข้างใน
อ้าว
เดินไกล
มาไหมไม่ลุง
เอ้
สวัสดีครับ
ยไม่เข้าใกล้เลยสวัสดีค่ะไหนว่าหมานจังเลยเสี่ยนนท์น่ะดังไปทั่วโลกแล้ว
หมาได้ถ่ายคลิปมันที่
ว้า
ถือกอยู่ได้200
อ๋อก็ดีตัวเนาะ
ดีแต่เนาะ
อ๋อดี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  เออเขาว่า เออใครก็ว่างั้นน่ะ
<laughs> พอกันชัยยิ่งเอาถ่ายรูปไปลงเสี่ยนนท์7 หลักพะนะ
เออนั่นแหละ
โอ้ย
ดังแล้วทีนี้
7,000นี่คืออยู่
ตอนนั้นไปดูของพระ
เขาเคยมาแล้ววะที่แบง เขาเคยมาแล้ววะที่เนี่ย แม่นเหรอวะ ฮะ บ่ บ่ วัดบ้านไผ่
ซื้อ719
บ่
ป๋าพาไป
พี่เอิร์ธหมันเขาบอกพี่เอิร์ธอ่ะ
ได้50 บาทครับ
โอ้นั่นวะทวดหน้าทวดตา
ส่วนหน้าส่วนตา เจ๊หนูนาไม่ได้ซื้อ
สิบ่
บอเพิ่นบ่ซื้อ
เออ
ฉันตรด ฉันตรด
<laughs> เปียคนหมานของแท้
ล็อกกันตรดกันตรดกันตรดใด
เออ <laughs> เพื่อ โลกใบนี้เป็นสีชมพู
สีชมพูหมดเลย
โลกใบนี้เป็นสีชมพูหมดเลยท่านไม่หน่อยว่า
วันเกิดพี่หนูนา
อ้าชิว เพิ่นฝากโอนมาได้มาพูดละ100 200 500 1,000
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพอเบิ่งก่อนว่ามันจักบาทบุ อยู่ในแชท เพิ่นได้เงินแล้วเพิ่นก็สิโอนดอกโอ้คือหมานแท้วะคือแน่นอนแท้วะ เอาน้ำแดงวะ ฮะ
ไปเลย
ไป
ดีที่มันไอแบบนี้ออกมาแล้ว
ใครแล้วใช่ไหม
แม่มันดีว่าหนูไอแห้งถ้าไอแห้งมันดัน
เออ เพิ่นต้องปล่อยปีละเที่ยเด้แต่ว่า ปีนี้บ่ให้เป็นหลาย สวัสดีครับพี่โต้ง
โต้ง โอ๊ยปวดหัวเข่า งานฟรีบ่จ้ะ
ไม่น่าจะฟรีเพราะว่าล้อมสังกะสี เฉลียวดิ เฮ้ ครับผม ฮะ โทรศัพท์เสีย เขียนจดหมายเอา เออ พี่ลาบสื่อสารบ่ พี่แอนสวัสดีครับเอาก็ได้ยังขยอกขยอกสั่น
ขาพีกขึ้นเป็นผู้ขาพีกของหน้าโอ้ยกอบกับพีก
โอ้ ย คนละพีก
แต่ว่าขาเพียงกับสิว่าจักบาทอีกได้เนาะ
ขาพลิกขาพลิกจ้ะขาพลิก
<laughs> ห้องน้ำเขาอยู่ทางไหน
ห้องน้ำอยู่หลังทางกล้วยนั่น
โอ้เออ มาเลยครับคืนนี้ บ้านหนองไผ่ ฝากพี่น้องนะครับนี่ผลิตภัณฑ์ไฟไลน์กรีนไบโอ กะทิอร่อยดี M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆสนับสนุน สาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาลนี้โอ้ยผลยางจำไปแล้วพุ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สงสัยสิหมานกันทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะพ่อเนาะ
โศกบ่พอได้น้ำเขาบ่
ได้อยู่ครับก็เลยฟ้าวมานี่สิไปเฮ็ดงานนำมื้ออื่นเนี่ยนะได้บ่หลายครับ
วู้ยสุดยอดเลยสุดยอดครับเอาได้หน่อยได้หลายดีเบิด
ได้บ่ได้บ่ FC เจ้าอยู่ได้เสี่ยนนท์
โอ้ขอบคุณครับ
เห็นเจ้าห้องอยู่วัน
บ่ไอเรามาทำไฟไล่ ผู้สัตว์เฝ้าบุตร
ผู้ศาสตร์เฝ้าวุฒิ
ผู้สัตว์เฝ้าบุตรเจ้าของ
โอ้ย
วันนี้คนเงียบ
ข่อยสิมาลักบูดเจ้าอยู่เด้อ
แซ่บแซ่บได้ลองซิมมึงเหรอไฟไลท์นี่
บ่แม่นแบบนั้นจ้ะ
เอามาแมนพ่อบ่แมนบ่แมน
จี
ซิมไปเบิ่งแน่
แม่นแนวสักพ่อแนวสัก
เอาใบข้าวเหนียวนี่โอ้ยสีชมพูเด้อพี่น้อง
ปั้นกันเยอะแล้วก็ตุ้ยบ่พ่อ
เออ อันนั้นนะเวลาเขาจี้
บ่แม่นนมข้นเด้
ที่เขาจี้ท้าใครอันนี้เขาท้าไฟไลท์
พ่อมันไม่ใช่นมข้น
เอ็ม150กับซักผ้าเจียงดีดี
โอ้ย
บอกกินแล้วแม่กินแล้วยองแบบกำลังมันหลาย
ที่อร่อยดี
กะทิอร่อยดีก็อร่อยดี
เอา
กินไบโอได้พ่อปะนี่
บ่ทัน
พ่อก็
กินไบโอ
กินไบโอเนี่ย เฮ็ดของหวาน
เอามาทาผิวบ่
เฮ็ดของหวาน
บ่สระผมแล้วเขามานั่งเฮ็ดของหวานไหม
โอ้
เออ
มักทิมไว้
แมน
เป็นอะไรอย่างเป็นอะไรแนว
กะทิอร่อยดีหมักผมเป็นยังไงพ่อ
เออเน่า
ผมนุ่มสลวย
เน่าเลย
ปวดหัวมาก
โอ้ยพี่น้อง
เอานี่ไงห้องน้ำเออเราจะเข้านี้ดีกว่า
เอาพี่น้องไปของน้ำก่อนนะครับ
สวัสดีครับน้องแป้งเอาไล่สดทั้งเพจไป
มื้อนี้ได้บ่ค่ะ แมน
คือบ่ไล่เฝ้า
ไล่แล้วค่ะไล่แล้ว
โอ้ไล่แล้วบ่
แหมคือแบบ
เมื่อวานมื้อนี้สัญญาณได้บ่
ได้ค่ะ
เมื่อวานนี่
เมื่อวานบ่ได้เลย
ตุยเลย
ก็คือแบบถ่ายคลิปน้องลง
แม่บีย่างไปโหลดเป็นบักเครื่องกิโลพุ่น
ดีใจหลายค่ะมื้อนี้ หลายดีใจหลายค่ะ แม่บอกว่าน่าได้อบต
โอ้ยินดีด้วย
บ้านน้องอีบุตร
โอ้สุดยอด
อำเภอเพิง
ครับ
มาติดตาม
ครับ
สาวน้อยว่าซั่นเพิ่นบอกว่า
เอาให้น้องไปเข้าห้องน้ำก่อนบัดนี้จังค่อยไล่
ให้ คันน้องมาก็คือแบบ ขอไปถ่ายรูปพาผู้เฒ่าผู้โตไปถ่ายรูปแล้ว เวทีจัง
โอเค เอาฝากกลุ่มปิดน้ำครับพี่น้องครับ24 25นะครับ วันที่24เขาไปเรียนอยู่โค้งคาวาซากินะครับ วันที่25เขาไปเรียนอยู่วัดศรีอมตะนครนะครับ กลุ่มปิดวันละ109 บาทนะครับหรือว่าเหมาไปเลยครับคุ้มสุดคุ้ม199 บาทบัญชีเดิมเงื่อนไขเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ นะครับฝากพี่น้องน้ำครับรถแห่พรีเมียม12 ล้อ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคณะหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์มีการมีงานเอิ้นใส่เลยครับ0619393915คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ